สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านสมาชิกทุกทุกท่านค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกๆคลิปนะคะ ที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยมานะคะ วันนี้จะมาเสนอ หลักร้อยบนสูตร B ก่อนนะคะ อ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนจะเอานำไปใช้ก็ ไตร่ตรองดีๆสักก่อนก่อนจะนำไปใช้นะคะ ก็มันอยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ จะ ตัดสินใจยังไงก็คิดดูดีซะก่อนนะคะ ส่วนพี่ช้างก็คำนวณตามสูตรนะคะ มาดูไอ้ที่รอยลบไปเนี่ยคือ มันจะเป็นเพิ่มแต้มเป็น4แต้มนะคะ เพิ่มแต้ม4แต้มพี่ช้างบอกว่ามันเยอะเกินไป มันไม่เคยมาออกตัวสุดท้าย พี่ช้างก็เลยลบออกคือมันเหลือแค่3ตัวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ทบทวนกันนิดนึง3บวก8บวก8ก็เป็น16 16บวก3ก็เป็น9นะคะ9บวก1ก็เป็น0นะ1 0 1 2นะคะ ก็ออกหลักร้อยงวดที่1นะคะ อันนี้ก็8บวก0ก็เป็น0นะคะ0บวก8บวก3ก็เป็น11นะคะ1 2 3นะคะ ก็ออก เลข1เป็นหลักร้อยครั้งที่2นะคะ มาดู1บวก1บวก1ก็เป็น3นะคะ อันนี้บวก1 2ครั้งนะคะ3บวก5ก็เป็น8นะคะ8 9 0นะคะ เห็นไหมคะ ไม่เคยออกตัวนี้ก็เลยลบออกนะคะ เป็น90ก็ออกหลัก อันงวดที่3นี่ออกหลักหน่วย ละออกหลักหน่วยบนนะคะ มาดูงวดที่4กันนะคะ เขาก็กลับมาเข้าอยู่นะคะ8บวก5บวก5ก็ยังเป็น8อยู่นะคะ ยังเป็น18นะคะ แล้วก็18มาบวก4ก็เป็น22นะคะ2 3 4นะคะท่านผู้ชมก็กลับมาเป็นหลักร้อยบนเหมือนเดิมนะคะ เป็นงวดที่4นะคะ มางวดที่5กันนะคะ งวดที่5 2บวก4บวก4ก็เป็น0นะคะท่านผู้ชมเนี่ย4 2ตัวบวกกันก็เป็น8นะคะบวก2ก็เป็น0นะคะ แล้วก็มาบวก4ก็เป็น4นะคะท่านผู้ชม0บวก4ก็เป็น4นะ4 5 6นะคะก็ออกที่หลักร้อยบนกลับมาหลักร้อยบนแล้วนะคะท่านผู้ชมมาดูงวดที่จะมากันนะ 5บวก4บวก4นะคะก็เป็น8 8บวก5นี่ก็เป็น13นะคะ13บวก7ก็เป็น0นะท่านผู้ชม เห็น0เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะเอาอีกสูตรหนึ่ง มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เป็น0 1 2นะคะ หลักร้อยมันจะมาหรือเปล่านะคะมาดูสูตรอันนี้กันนะคะ มาดูสูตรอันนี้กัน อันนี้นะท่านผู้ชมที่พี่ช้างเคยเอามาลงแล้วก็บางครั้งมันจะมา2ตัวนะคะ1ตัว2ตัวนะ ที่ว่า3ตัวเนี่ยมันจะมาเด่น1ตัวหรือ2ตัวนะเห็นไหมคะท่านผู้ชม มันมายาวมากแล้วมาเต็มเลยนะคะมันเพิ่งมาหลุดอยู่งวดเดียวนี้นะคะ ที่นี่พี่ช้างก็เลยเอามาคิดค้นใหม่นะคะคิดค้นใหม่เป็นแบบนี้นะคะทำไมถึงออกมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจพี่ช้างต้องเอาตัวเก่ามาอธิบายนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอามาใกล้ๆ อันนี้นะคะ นี่ถ้าเราเอา9มาบวก3บวก3เนี่ย ที่ดินสอเนี่ยนะคะ ก็เป็น15ใช่ไหมคะ15มาบวก4บวก4นะคะก็เป็น2อะไรนะ ใช่ไหมเนี่ย บวก4บวก4ก็เป็น8นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้15แล้วเนาะ15บวก8ก็เป็น23นะคะ23บวก3อีกทีนะเห็นไหมคะเส้นมันบางเกินไป เส้นนี่มันบางเกินไปนะ เป็น16นะคะเห็นไหมพี่ช้างเอาลงมาวางตรงนี้นะเห็นไหมสูตรอันนี้กับสูตรที่ รอยปากกาเนี่ย เวลาเรามาจับคู่กันมันจะได้เป็นคู่เลยแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเราแค่เอามันเอาลองมาชนกันดูนะถ้ามันไม่ชนกันก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะบางทีก็ถ้ามันไม่ชนกันมันจะเอาแบบนี้แต่มันไม่ปักหลักนะเห็นไหมหลักร้อยกับหลักหน่วยมันเข้านะคะ9กับ7นะคะมาดูนี้นะคะ ส่วนอันนี้มันใช่หรือเปล่าที่พี่ช้างพูดนะ1 1บวก3บวก3ก็เป็น7นะคะ3 2ครั้งก็เป็น6ก็มาบวก1ก็เป็น7นะคะ7บวก5บวก5อันนี้เป็น0เนาะ5 2ตัวก็ยังเป็น7เนาะ7มาบวก7ก็เป็น14นะคะท่านผู้ชม14เราคิดถึงที่ดินสอตรงนี้เองเราไม่ต้องมาบวกถึงนี้นะคะ14นะ เห็นไหม4 5ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นตัวรอยปากกานี้นะคะ ที่ได้ที่นี้เท่านี้นะคะเห็นไหมถ้าเราจับคู่เห็นไหมคะ5ออก5ก็ออกนะคะ5ก็ออกนะ เนี้ย8ก็มีนะคะ0ก็มีนะคะถ้าเราจับมันก็ได้นะคะแต่ถ้าเราจะเอาตัวชนก็แล้วแต่แต่มันไม่ชนแต่มันจะมา มาไม่ปักหลักอย่างเงี้ยค่ะ มาหน่วย มาร้อยมา10อย่างเงี้ยค่ะมาดูงวดที่3กัน <coughs> ขอไปค่ะ3นะคะ อันนี้บวก8บวก8ก็เป็น16นะคะ16บวก3ก็เป็น9นะคะ9บวก0บวก0ก็ยังเป็น9นะคะก็มาบวก9ก็เป็น18นะคะ18มาลงตรงนี้นะคะ8 9นะคะเห็นไหมคะ ส่วนสูตรอันนี้ได้0 1 2นะคะถ้าเรามาจับคู่เห็นไหม ได้9ได้9หลัก10ได้ร้อยไอ้นี้หลักร้อยนะคะมันไม่ปักหลักนะก็ได้2ตัวนะคะส่วน แต่มันก็เข้าอยู่นะคะถ้าว่าเอาแค่สูตรอันนี้มันก็เข้าอยู่นะคะเราไม่ต้องเอาสูตรนี้ก็ได้หรือเอาสูตรนี้ก็ได้นะมาดูให้มันจบๆก่อนนะคะ มาดูงวดนี้กันนะคะงวดนี้กัน8บวก1บวก1ก็เป็น0นะคะอันนี้ก็5บวก5บวก5ก็เป็น0นะคะก็อันนี้ก็เป็น5นะคะ ก็5 6นะคะ5 6เห็นไหมคะมันเข้า ที่6นะคะ ถ้าเราเอาแค่สูตรนี้ก็แล้วแต่นะคะมันเข้าที่เลข6หลักหน่วยบนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เข้าเห็นไหมคะเข้า3ตัวเลย มางวดนี้กันนะ1บวก2บวก2ก็เป็น5นะคะท่านผู้ชมเนี่ย2 2ครั้งก็เป็น4ก็อันนี้บวก1ก็เป็น5อันนี้บวก5บวก5ก็ยังเป็น0นะคะก็บวก0ก็ยังเป็น0นะคะก็เป็น5นะเอามาลงนี้5 6นะคะ5 6เห็นไหมคะเขาเข้าตรงนี้เข้าที่เลข5นะคะหลักร้อยนะคะส่วนนี้เข้าหลัก10นะคะ <coughs> มาดูงวดนี้กันนะคะ นี่8บวก8บวก8อ่ะ3 8 24ก็แล้วกันเนาะ4เนาะลงท้ายด้วยเลข4 4 4บวกบวก4บวก4บวก4 2ครั้งก็เป็น12นะคะ2มาบวก9นะคะ12ลงท้ายด้วยเลข2บวก9ก็เป็น1นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ1 2นะคะ1 2แต่ส่วนสูตรอันนี้หลุดนะคะงวดนั้นแต่สูตรที่พี่ช้างเพิ่งคิดค้นมาใหม่นะมันเข้ามายาวเลยค่ะอัน1นะเห็นไหมคะออกที่เลข1หลักหน่วยหลัก10นะคะมางวดที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่16กุมภานะคะ2บวก8บวก8ก็เป็น12นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน8 2 8 16 16 18สินะคะ คิดผิดนี่18นะคะ8นะคะก็บวก0บวก0ก็ยังเป็น8นะคะก็บวก1ก็เป็น9นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม90นะคะแต่งวดนี้มันไปเข้าล่างนะคะท่านผู้ชมมันไปเข้าล่างเลข0นะ มันไปเข้าล่างที่เลข0แต่ทำไมพี่ช้างไปวงไอ้เลข9ทำไมเนี่ย มันไปเข้าที่เลข0 เข้าที่เลข0นะคะ ที่มันออก อะไรนะ80นะคะล่างมันออก80นะคะแต่มันไม่เข้าบนนะคะแต่สูตรนี้แล้วกลับมาเข้าบนนะคะ สูตรที่ปากกานี้แล้วที่นี่พี่ช้างจะให้ดูอันนี้นะคะ สูตรนี้พี่ช้างเอามาทำเป็นอันนี้นะคะท่านผู้ชม ลองมาทำดูนะ สองสูตรอันนี้นะคะสองสูตรนี้ว่ามันจะมาชนกันไหมเนี่ยพี่ช้างเพิ่งมาลงนะคะ ดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าที่พี่ช้างบอกนะคะ ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะหลักแสนนะคะ อันนี้ก็คออะไร คอ2นะคะ คอ2เห็นไหม นี่ก็คอ2คอ3คอ4ใช่ไหมคะนี่ก็คอ2คอ3คอ4ตรงนะ อันนี้คือที่รอยปากกาข้างบนนี่ก่อนนะตัวนี้นะ รอยปากกาข้างบนนี้นะ ส่วนข้างล่างนี้ส่วนตัวปากกานี้ก็รอยข้างล่างนี้นะคะท่านผู้ชม มาดู นี่มันเป็นแบบนี้งวดนี้มันมาแบบนี้ มันตรงกันที่เลข0นะคะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่า มันจะมาบน หรือมาล่างนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างเราก็ไม่แน่ใจว่ายังจะมาอยู่หรือเปล่านะคะยังจะมาอยู่หรือเปล่านะคะ สูตรอันนี้แต่ถ้าจะเอามาเปรียบเทียบสูตรหลักร้อยตัวนี้นะคะสูตรหลักร้อยตัวนี้มันก็ไม่ค่อยปักหลักนะหลักร้อยตัวนี้แต่ว่ามันชนกัน เดี๋ยวพี่ช้างให้ดู เห็นไหมคะ เนี่ย012นะคะอันนี้ก็01นะคะเดี๋ยวอันนี้ก็890ตัวนี้คำนวณเสร็จต้องลดแต้มนะคะอันนี้ลดแต้มนะคะถ้าเพิ่มแต้มเนี่ยอันนี้จะเป็น1นะคะแต่อันนี้ไม่ได้เพิ่มพี่ช้างเพิ่มผิดก็เลยลบออกแต่ความจริงมันต้องลดแต้มค่ะสูตรอันนี้มันลดแต้มนะคะ สูตรที่ตัวนี้มันลดแต้มนะคะท่านผู้ชมอันนี้มันลดแต้มนะ ลด1แต้มแล้วก็เพิ่ม2แต้มนะคะเห็นไหมแต่มันตรงกันที่เลข0นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะแต่อันนี้ตรงกันที่เลข1นะ2สูตรนี้แต่3สูตรนี้ตรงกันที่เลข0นะ โอเคไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างนะคะ ก็ไม่ต้องไปปักใจเชื่อทั้งหมดนะคะเราไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือมันจะมานะคะแค่อันนี้แค่เป็นเพียงแนวทางว่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะคะ โอเค สูตรนี้ก็ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ อันไหนที่มันมีเอามาต่อกันนะพี่ช้างก็พยายามที่จะเอามาลงก่อนนะคะ โอเค สูตรอันนี้ก็ ฝากเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาลง มันจะมีที่ว่า สองตัวมาหนึ่งตัวนี่มันมีหลายสูตรมากเลยนะคะ มีหลายสูตรมากเลยเดี๋ยว คลิปที่ใกล้จะออกหรือใกล้จะสรุปหรือพี่ช้างจะเอามาให้ดูอีกทีว่า ตัวไหนที่มันเหมือนกัน เยอะมากที่สุดนะคะ โอเค ขอฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะบางท่านมันก็อยู่ที่ว่าบางท่านมันอยู่ที่บุญเรานะคะ ถ้าเราทำบุญเยอะแยะก็เราก็อาจจะถูกนะคะ อย่างพี่ช้างก็ ช่วงนี้ก็ ทำบุญก็มันห่างๆไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะขนาดสุดล่างที่มันเพิ่ง ผ่านไปเนี่ยไม่เคยตามสุดของตัวเองหลายๆงวดแล้ว แต่มาตามแล้วมันก็ หลุดแต่พี่ช้างก็เริ่มต้องทำบุญ เยอะๆแล้วช่วงนี้นะคะเผื่อจะได้มีโชคลาภนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่โชคที่ลาภหรืออยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ การที่เราจะใส่เลขใส่หวยนะคะ ก็ ขอฝากเพลงเท่านี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ